สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับสาระดีๆ กับช่องบ้านนอกคอกนาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเฮาก็สิมาเบิ่งถึงวิธีการให้น้ำแปลงหญ้าของเฮาเนาะค่ะสำหรับการให้น้ำแปลงหญ้ามันก็สิมีหลายวิธีนะคะบ่ว่าสิเป็นการสูบน้ำเข้ามาในแปลงเลยเนาะค่ะ การเปิดสายยางฉีดรดเนาะค่ะ หรือว่าเป็นการให้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์เนาะค่ะพี่น้อง มีหลายแบบ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเบิ่งข้อดีข้อเสียเนาะค่ะ ของการให้น้ำแบบสปริงเกอร์กันนะคะพี่น้อง ขอเชิญรับชมค่ะมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมแปลงหญ้าแพงโกลาของประกายแก้วฟาร์มนะคะ เพิ่นก็ปลูกก่อนสวนมะขามเฮาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ขนาดพื้นที่ของเพิ่นก็สิใหญ่กว่าของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นใช้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์เนาะค่ะเฮามาเบิ่งข้อดีของการให้น้ำแบบสปริงเกอร์เด้อค่ะพี่น้อง ข้อแรกเลยค่ะ ประหยัดเวลาค่ะพี่น้องฮอดเวลารดหญ้าเฮาก็แค่มาเปิดก๊อกเนาะค่ะ น้ำก็สิไหลมาตามก๊อก แล้วสปริงเกอร์เพิ่นก็สิเฮ็ดงานรดหญ้าให้เฮา เฮาสามารถเอาเวลาช่วงที่สปริงเกอร์เฮ็ดงานนี่เนาะค่ะ ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นได้เนาะค่ะพี่น้อง ข้อดีข้อที่สองค่ะ ประหยัดแรงงานค่ะ เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเลยค่ะพี่น้อง แค่เปิดก๊อกแค่นั้นก็แล้วนะคะบ่ได้ใช้พลังงานไปเฮ็ดแนวอื่นเลยค่ะพี่น้องสำบายเนาะค่ะ ข้อดีอย่างที่สามเด้อค่ะพี่น้องเอ่อการให้น้ำหญ้าแบบสปริงเกอร์เนาะค่ะ มันสิให้ได้ในวงรัศมีที่กว้างนะคะพี่น้อง แล้วก็ครอบคลุมทั่วถึงนะคะพี่น้องบ่ต้องย้านว่าโอ๊ยหม้องนี้น้ำคือบ่ถึกหม้องนี้หญ้าคือเหี่ยวแท้นะคะ เพิ่นสิเฮ็ดงานแล้วก็ครอบคลุมทั่วพื้นที่เพียงแค่ว่าเราวางให้ถูกหม้องเนาะค่ะพี่น้อง มาที่นี่เรามาเบิ่งข้อเสียของสปริงเกอร์เนาะค่ะข้อแรกเลยค่ะก็เรื่องของเงินทุนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าค่อนข้างสิใช้เงินหลายพอสมควรเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นการซื้อท่อ พี วี ซี การซื้อหัวสปริงเกอร์ ข้อต่อกาวนะคะหนึ่งก็คือใช้เงินทุนเนาะค่ะ หลายบาทอยู่ค่ะ ข้อเสียข้อที่สองค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราสิได้ใช้งานเนาะค่ะ ก่อนที่เราสิวางท่อนี่เราต้องออกแบบให้ดีก่อนว่าพื้นที่เราหลายปานใดเราต้องใช้ท่อหลายปานใด แล้วระยะห่างประมาณใด หัวก๊อกสปริงเกอร์หัวใหญ่ปานใดน้อยปานใด มันค่อยสิครอบคลุมพื้นที่เนาะค่ะพี่น้อง ข้อเสียข้อที่สองก็คือว่าต้องวางแผนออกแบบให้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ต่อมาข้อเสียข้อที่สามค่ะ อันนี้ก็สำคัญเลยค่ะพี่น้อง แรงดันน้ำเนาะค่ะ ถ้าแรงดันน้ำต่ำเนาะค่ะพี่น้อง สปริงเกอร์พี่น้องก็สิบ่เฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดงานบ่มีประสิทธิภาพค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นบริเวณที่มีแรงดันน้ำสูงเนาะค่ะ สปริงเกอร์ค่อยสิเฮ็ดงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง ได้รับชม ได้รับฟังข้อดีข้อเสียของการรดน้ำแบบสปริงเกอร์ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าเหมาะสมกับเราบ่ ทุกอย่างก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะค่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าเหมาะกับบริบทของเราบ่เหมาะกับสภาพแวดล้อมของสวนเราบ่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณประกายแก้วฟาร์มนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำเนาะค่ะแล้วก็แบ่งปันข้อมูลดีๆกับพี่น้องเนาะค่ะหวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แหน่เด้อค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ